ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับสั่นกระดิ่งด้วยครับเด้อ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คนควายใหญ
คนควายใหญ่
่
นะคะ วันนี้นะคะเรามาถึงดินแดนอุทัยธานีนะคะ นี่ค่ะ
ถิ่นควายงาม
ดูเลยค่ะ ควายงามเมืองพระชนกนะคะ
ดูดูป้ายครับวันนี้มาที่ควายงามเมืองพระชนกนะครับ ของพี่เสี่ยแคทนะครับ เมืองพระชนกนะครับ ไปดู ทีเด็ดก็คือเจ้าทองเอกนะครับ เป็นแกรนด์แชมป์ควาย เพศผู้นะครับ งานมขคืองานชาติปีล่าสุดนะครับ เป็นควายอายุเพียงฟันหนึ่งคู่นะครับได้แกรนด์แชมป์นะครับ แล้วก็ไปดูเจ้าเพชรผาแต้มนะครับ ควายหนุ่มอนาคตไกล เป็นควายหนุ่มที่ราคาแพงที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้นะครับ ไปดูว่าจะใหญ่จะสวยแค่ไหน ไปดูกันครับ
ไปค่ะ
พี่แป๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับรองครับ
ไปไปหาไปหาพี่แคทกันเลยเรา
ครับเดี๋ยวเชิญข้างในเลยครับ
ครับผม
พี่แคทสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ ก็ไปเจอกับพี่แคทนะครับ เจ้าของเมืองพระชนกฟาร์มนะครับ เป็นคอกควายถือว่าเป็นแกนนำของประเทศเลยพี่นะ ก็ ไม่มีใครไม่รู้จักพี่เสี่ยแคทนะครับ ก็วันนี้ดีใจ
<laughs>
<laughs> ที่ได้มาเจอพี่แคทนะครับ พี่แคทก่อนเริ่มต้นตัวนิดนึงครับพี่
ครับผมผมก็ แคทฟาร์มควายงามเมืองพระชนกอุทัยธานีครับ
ครับ
เริ่มเลี้ยงมา
เริ่มเลี้ยงมาตอนไหนพี่เลี้ยงควายเนี่ย
สิบกว่าปีนะครับ
โอ้โห
สิบกว่าปีแล้ว
โอ้ยุคแรกๆเลย
คือแรกๆก็ แรกๆคืออยากจะเลี้ยงไว้ดูเล่นสักตัว
อืม
ประมาณนี้นะ
ตัวแรกที่ซื้อตัวไหนพี่
ตัวแรกเลยตายไปแล้วครับ
ตายไปแล้ว
ชื่อเจ้าโทน
เจ้าโทน
ซื้อจากลองลองเนกครับ
อ๋อซื้อจากพี่เดชมา
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวสร้างชื่อพี่แคทจริงๆเลยคือชื่ออะไรตัวไหนพี่
ซูโม่ครับ
ได้จะซูโม่เนาะ
ซูโม่
ซึ่งเป็นลูกเพชรอุดร
ซูโม่เป็นลูกเฮลดอนแล้วก็ตัวที่สองก็คืองามตา
อ๋อโอ้แกนแชมป์เนี่ยงามตาพี่
งามตา
งามตา
งามตาซื้อมาตั้งแต่ตอนประมาณ เล็กๆเลยครับสี่ห้าเดือน
ครับ
ก็ได้แกนแกนแชมป์เหมือนกัน
นี่แกนแชมป์งามตาเป็นลูกใครพี่
งามตาเป็นลูกเจ้าเงินเจ้าเงินอุทัยกับแม่งาม
อ๋อแม่งาม
เป็นน้องแม่ทอง
เป็นน้องแม่ทอง
ครับ
แสดงว่าก็ออกมาจากคอกป้าแจ้ว
คอกพี่เนกครับ
คอกพี่เนกเลยอ๋อ
ใช่ซื้อจากพี่เนกมา
ซื้อจากพี่เนกมา กับตอนนี้ก็อยู่กับไปอยู่กับเสีย
ซื้อมา ผมก็ขายให้เสี่ยเบิร์ตไปตอนนั้น ขายไปหนึ่งล้านสามแสนตอนที่ได้แกรนด์แชมป์เลยนะเมื่อประมาณ
โอ้ โอ้
ประมาณห้าปีได้ไหมประมาณคร่าวๆนะสี่ห้าปี
คงเป็นควายที่แพงสุดหรือมั้งอยู่นั้นนะล้านสาม
ยุคแรกเลยครับตัวน่าจะเป็นตัวแรกมั้ง
<laughs> คือแล้วอ่ะคนที่ทำให้ควายแพงคือใครก็พี่แคทนี่แหละครับคนแรก
ขายขายใช่ คือคือตอนนั้นคือเสี่ยเบิร์ดอยากได้ก็คือขายให้เสี่ยเบิร์ดไปล้านสาม
ตอนได้แกนนะพี่เนาะ
แกนวันนั้นเลยครับ
ไม่แพงนะถ้าได้แกนแล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้น้องผมอยู่นครสวรรค์ ก็ไปซื้อกลับมาซื้องามตากลับมาแล้วตอนนี้
อ๋อ อ๋อ น้ำตาก็อยู่ในเครือข่ายของพี่แคทไปแล้ว
อยู่น้องๆที่เลี้ยงด้วยกันครับ
อยู่กับน้องๆที่เลี้ยงด้วยกัน
ก็เป็นแกนแชมป์ตัวที่สองแล้วก็มาตัวนี้
โอ้
ทองเอกตัวที่สาม
ทองเอก ทองเอกนี้ความเป็นมายังไงพี่ทองเอกเป็นลูกเต้าเหรอใครเนี่ยทองเอกเนี่ย
ทองเอกครับเป็นลูกบิ๊กอุทัย
คือวิอุทัย
กับแม่ทอฝัน
เอาแกนแชมป์ทั้งสองตัวเลยอย่างนั้นนะ
ทั้งสองเลยครับ
โอ
เป็นแกน้ พ่อเขาแกนแม่เขาแกน
พ่อไอ้พ่อแกน
และตัวเขาก็ประมาณแกนตอน
<laughs> ปันหนึ่งคู่
รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่งานกระบือแห่งชาติปีหกสาม
โอ้ ไม่ธรรมดานะเพราะว่าตามประวัตินี่ปันแท้หนึ่งคู่งานขอนแก่นเนี่ยไม่ค่อยมีนะได้แชมป์พี่แกนแชมป์เนี่ย
ก็ลุ้นกันนะ <laughs> ตอนแรกเราไม่ได้หวังว่าจะได้เลยคือคือณตอนนั้นเขาได้เองด้วยครับ
อืมเพราะว่าสายก็ พูดง่ายๆก็คือสายตาเขาก็กล้วยหนองบัวเนาะ ก็เป็นโคตรควาย
กล้วยหนองบัวตาแม่แม่ของทอไอ้พ่อของทอฝัน
อยู่แล้ว พ่อของทอฝันกล้วยหนองบัว
แล้วก็ บิ๊กอุทัยก็เป็นลูกของเงินอุทัย
เงินอุทัยโอ้สายนี้
นะประมาณนี้นะมันมัน
ก็อุทัยร้อย
ครับ
ตัวนี้อุทัยร้อยเป๊ะเลย
อุทัยร้อย
แต่ว่าโครงสร้างนี่ โอ้ใหญ่มากเดี๋ยวยังไงก็เอ้ยพี่แคทเอาให้ชมนะครับตัวนี้
ได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวจุ่มลง
โอ้โหสุดยอด
ตัวนี้เพิ่งสี่ปีนะฟัน สี่ปีเต็มเมื่อเดือนตุลาแล้วก็ ฟันเพิ่งเต็มสองคู่
วงเขานี่กล้วยผสมเงินอุทัยเลยเนี่ย
จบตรงนี้
โอ้โหทองเอก
มาเลยลูกมา
สง่ามากครับตัวนี้
โอเคยืนดูตรงนี้ก็ได้ไหม เอาตรงนี้ไหม
ล่าสุดเดี๋ยวไปแชมป์ที่นครสวรรค์ที่สนามแรกของปีนี้
แชมป์รุ่นกลาง
แชมป์รุ่นกลาง
ครับ
ตอนนี้ฟันสองคู่แล้ว
ฟันสองคู่เต็มเลย นี่ได้ลอง
เอานี่เลยครับ
หันหน้ามาอย่างนี้เลย คือหันหน้ามาอย่างนี้
โอ้ใหญ่ยาวมากครับตัวนี้
ยาวไหมเริ่มยาวนะ
ยาวเลยไม่ <laughs> ได้เริ่มแล้ว
เอาครับนี้ที่
โอ้โห
โดนสำคัญ
มากล้ามเนื้อ แต่ว่าลักษณะท้ายเนี่ย ของกล้วยมาเลยเนี่ยท้ายตัวตัวนี้
ทองเอกลักษณะเด่นก็คือ
เขาสวยมาก
หน้าตานะ
ครับหล่อมาก
ในในพวกเราคนเลี้ยงควายก็น่าจะดูรู้เนาะ
ครับ
หน้าตา
วงเขาสวยหน้าตาหล่อ
ครับ
นะครับเขาไม่ใหญ่ไม่เล็กเลยตัวนี้
อืม
แต่ว่าไม่ใหญ่ไม่ได้หรอกเพราะว่าอายุยังสี่ปีเองผมว่าถ้า หกเจ็ดปีจะอลังการมากเขาเนี่ย
น่าจะเต็มดีนะ
เต็มที่ ใหญ่มากเขาเขาสวยมาก
น่าจะเต็มอยู่
เขาตกคันซ้อนรุ่นบาเลยเนี่ย
หน้าตาประมาณนี้คร่าวๆดีลูก
ถือว่าเป็นควายหล่อนะครับ สมดุลดียาวนะครับ ตัวนี้พี่แคทชอบตัวไหนตัวนี้เอา เซียนควายเนี่ย
ไอ้นะฮะ
พี่แคทชอบตรงไหนมันตรงนี้ชอบที่สุดตัวนี้
ผมชอบหน้าตานะ
น่ะหล่อกว่าเจ้าของดูท่าแล้ว
<laughs> ชอบหน้าตาคือ
คมมากครับหน้าดู
โหหน้าตาวงเขามันมันรับกันดีไงคิ้วอะไรประมาณนี้นะ
ครับ หน้าสันเลย
จากที่เราดูควายคือบางคนดูไม่เป็นก็คือผมว่ามันก็ดูดีอ่ะ แล้วหน้าตาประมาณเนี้ย
หน้าหน้าใหญ่ เขายาวสวยครับ วงเขามันคล้ายๆนี่คล้ายอะไรไอ้เหมือนกล้วยเลย
ใช่ไหมอืม
คล้ายมากผมว่าไอ้เนี่ยถอดตามาเลยเนี่ย
อืม
ได้ได้ตาเยอะได้เลย ไปสี่ปีสูงร้อยหกสิบ ประมาณหกสิบห้าพี่เดี๋ยวซื้ออะไร
หกสิบต้นๆเนี่ย
หกสิบสามเนาะ ประมาณนี้
ก็น่าจะได้เพราะผมสูงร้อยเจ็ดสิบหก
สวยมากเล็บเท้าเล็บอะไรสวยมากครับ
นะ คือสาย
น้ำเชื้อเป็นไงที่น้ำเชื้อตอนนี้
น้ำเชื้อกำลังจะรีดครับ
กำลังจะรีด
เร็วๆนี้รอหมอเขาว่างๆน่าจะรีดเร็วๆนี้ครับ
แล้วคิดว่ารีดแล้วเสร็จน้ำเชื้อเพื่อพี่น้องเราเนี่ยหลอดเท่าไหร่พี่ เพื่อพี่น้องเราหลอดละสามพันก็ไม่ไหวนะ
<laughs> ไม่ใช่ราคาเกษตรกรเลยไง
ราคาเกษตรกรเท่าไหร่ครับพี่ครับ
<laughs> ราคาเกษตรกรน่าชุดประมาณก็พอพอพอกับ
อ๋อ
หลอดละห้าร้อยบาท
เราละห้าร้อยนะ
ครับ
ราคามาตรฐานเพื่อพี่น้องเกษตรกรพี่
ยืนดียืนดี ลำตัวเขาเริ่มยาวนะ
ยาวครับไม่ได้เริ่มเลยพี่ยาวแล้วครับ แล้วอีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมสังเกตแล้วตัวนี้ ไข่ สี่ไข่มันจะกล้วยเลย
ใช่ไหม
ใช่ <laughs> นี่กระป๋อไข่ครับดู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  นี่จะมีกระป๋อข้างบนอีกสองกระป๋อข้างล่างอีกสองกระป๋อนะครับเหมือนกล้วยหนองบัวครับ
อ๋อ
ไอ้กล้วยจะไข่ใหญ่มากจะมีสี่ไข่สังเกตดูพี่
อืม
ไข่มันจะไม่มีสองไข่เหมือนเหมือนเหมือนปกติเขาจะมีสองไข่ใหญ่เห็นไหม แต่ดูเห็นไหมไข่ข้างบนมีอีกสองไข่
อ๋อ
นี่แหละตามาเต็มๆเลยตัวนี้เนี่ย
ความสูงก็กำลังพอดีเนาะ
ใช่ครับสวย ก็ควายเพิ่งสี่ปี
ว่าจะไปเที่ยวงานกำแพงแสน
ก็ไม่มีปัญหาแล้วพี่รุ่นนี้
วันที่เก้าธันวา
<laughs> ตรงนี้ก็เหนื่อยหน่อยครับเงินตัวนี้สมบูรณ์มาก
เอาไปสองตัวครับเพชรผาแต้มอีกหนึ่งตัว
ดีเด็ดมาก น้ำเชื้อนี่สักประมาณต้นเดือนนะพี่
ฉีดน้ำมันคือฉีดเซรั่มมันฉีดนะ บริการ น้ำเชื้อประมาณปีใหม่ได้แน่นอนเพราะใบผสมเรียบร้อยแล้ว
ปีไปได้แน่นอน ใครรอเพราะว่าตอนนี้แฟนคลับทางอีสานก็รอทองเอกอยู่ครับตอนนี้
รอไหม
รอดิพี่ เป็นควายที่ได้แกนแชมป์แต่อายุยังน้อยนะครับแกนแชมป์ชาติเนี่ยถือว่าแชมป์ชาติเลยแหละ ไข่ก็เริ่มจะจะสี่สี่ใบเห็นเริ่มเริ่มชัดแล้ว ใหญ่ยาวมากครับทองเอกตัวจริงวันนี้เต็มๆสำหรับพี่น้องที่อยากรู้ว่าทองเอกเป็นตัวยังไงนี่แหละครับทองเอก
อ๋อ
ตัวเป็นๆนะครับ
นี่เลี้ยงธรรมชาติแบบนี้เลยผม
เออ
ปล่อยตอนเย็นก็จะปล่อย เลี้ยงในแปลง
ความสุขของคนเลี้ยงควายเลยพี่เนาะ โอ้หล่อจริง
เนี่ยเขาก็จะมีความสุขอย่างนี้นะ
ครับ สมบูรณ์มากนะครับ ไอ้ทองเอกที่ได้มาอย่างไงครับพี่ใครเป็นคนแบ่งมาให้ครับเนี่ย
ทองเอกเหรอผมพอดีพี่ผมอะ
ครับ
คือทองเอกเกิดกับอุ่นใช่ไหม
อ๋อ
ติดติดนะติดนี่ทองเอกเนี่ยเกิดกับอุ่น
เรือเสียอุ่น
ที่หนองบัวลำพู
ครับ
ใช่ไหมอ่าประมาณนั้นแล้วก็อุ่นน่าจะอุ่นน่าจะขายไปทางสระบุรีได้
น่าจะใช่ อ๋อ
แล้วพอดีพี่ผมพี่เฮง เสเฮงพันล้านการโยธานะไปซื้อมา
เสียเอง ครับ
ไปซื้อมาแล้วก็ ผมก็เลยขอแบ่งกันต่อ แบ่งตอนนั้นราคา
ตอนนั้นเปิดได้ไหมเท่าไหร่พี่
ผมซื้อมาราคาสี่แสน ห้าหมื่น
สี่สี่ห้าหมื่นสมัยกี่ปีแล้วนี่
เอกเพิ่งประมาณอายุขวบกว่า
กว่ากว่าสามปีที่แล้วเนาะ
เราก็ซื้อมาเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะ
<laughs> ผมว่าก็
คือตอนเล็กมันจะเข่ากลางๆดูธรรมดาอย่างนี้นะ
เออ
พอซื้อมาแต่คือเราก็มีความอยู่ในใจว่าเฮ้ยพ่อแม่เขาดีอะนะ
ใช่พี่ก็เป็นก็มีชัยไปกว่าครึ่งกันเนาะ
ใช่
ก็เหมือนถ้าถ้าเล่นเฮโลก็เปิดฝาแทงกันรุ่นเนี้ย
อ่าเราจินตนาการไปตอนนี้ก็มาเลี้ยงไปเลี้ยงไปประกวดได้สี่ตลอดสี่ห้าตลอด
เออ โอ
ไป้งานอุดรที่ห้า
อยากอายุอายุยังไม่ได้พี่
ใช่ครับก็เลยแบบค่อยๆไป แล้วก็มางานกระบือแห่งชาติไง
งานชาติ
งานกระบือแห่งชาติเขาจะเขาจะแยกเป็นอย่างนี้นะคือฟันน้ำนม
ครับ
หนึ่งคู่ สองคู่
อ๋อ
สามคู่ขึ้นไปนะ
ครับ
ประมาณนี้เอกก็ตอนนั้นอยู่ในรุ่น ฟันแท้หนึ่งคู่
ใช้หนึ่งคู่
แล้วก็ยืนชิงแกนกันยืนชิงแกนตอนนั้นก็จะมี ก็จะมีทองใบของเซโอ
ครับ
เทพมงคลของบินบรบือ
ใช่ครับ
แล้วก็
เจ้าตะวัน
ตะวันฉาย
ตะวันฉายครับ
ของเซโจนะ
ครับ
แล้วก็ทองเอก
ครับ แล้วก็แล้วก็แก้วขวัญครับควายเผือกอีกตัวหนึ่ง
ของน้าใหม่ปะเอ้ยหรือแก้วขวัญ
ควายแก้วขวัญครับ
อ่าแก้วขวัญอ่า
แก้วขวัญแล้วก็ของน้ำใหม่อีกตัวหนึ่ง
อ่าอ่า
ไอ้หยกขาว
อ่าอ่า
มีอยู่หกตัวมั้ง
ตอนลุ้นแกนนะตอนลุ้นแกนนะ
ตอนรุ่นแกนพี่เห็นอยู่ครับ
อ่าแล้วก็ทองเอกทองเอกก็ได้ได้แกนแชมป์
คือตอนนั้นควายสวยทุกตัวผมก็เห็นโอ้สวยทุกตัวเลยควายเข้าแกนตอนนั้น แต่ว่าเห็นทองเอกโอ้
เอกตัวนั้นคือลักษณะเด่นคือมันผมว่า
หน้ามันสวยรอ
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อดีครับ
แล้วคือยืนมั่นยืน
ครับการเดินการอะไรก็สง่างามครับ
ผมว่านะ
แล้วก็พอมดจูงด้วยแหละครับดูแล้วพอมดเคยไล่มนมา
<laughs> สมเกียรติอะ สมเกียรติมาช่วยตอนตอนหลัง
เออ สวย ผมว่าทองเอกนี่ได้ตามาสักหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
ได้ไหม
ได้กล้วยมา
เดี๋ยวนี้ให้ดูตัวพ่อพันธุ์
ครับ
ดาวรุ่งพ่อพันธุ์ดาวรุ่ง
รุ่งมากเลย
รุ่งมากไหม
รุ่งมากอะ
รุ่งมากพอดีเพื่อนอยู่กระบี่
ครับ
ในหัวไปเชษเมืองกระบี่ซื้อไว้
ครับผม
ซื้อจาก จากเซนหนิงไว้ซื้อไว้ในราคาสามล้าน
สามล้านนี่คือราคาจริงๆเลยใช่ไหมพี่ยืนยันเลย
ราคาจริงเลยจริงเลย
<laughs> จะได้
จริงเลยสลิปการโอนเงินมีหมดเลย
บาง บางบางคนก็บอกว่าราคาโปรโมทหรือเปล่า
ไม่โปรโมทเลยครับตอนหนิงจะไม่ขายด้วยแล้วสามล้านนี่คือมาต้องขอกันนะ
ไม่โปรโมทแน่นอนจริงแน่นอน ครับ ต้องขอกันเลย
ไม่งั้นเขาก็จะไม่ขาย ได้เดี๋ยวพาไปดูพาไปดู
ก็
มอน
ค่ะ มาชมแม่พันธุ์นะคะ
แม่พันธุ์ size mini
ชุดนี้เป็นชุดลูกลุงเพชรนะพี่ตัวนี้
ลูกลุงเพชรครับ
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ทั้งหมดเลย
โอ้โห
มินิแต่ราคาไม่มินินะคะ
ซื้อมาเพิ่งได้มา ตัวนี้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 มามาลูกมา
ราคาก็ไม่เท่าไหร่ครับคู่ละล้าน
ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร
เฮ้ยราคาไม่เท่าไหร่แต่ว่าคู่ละล้าน
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้หญ้าหมักครับ
ข้าวโพดหมัก
อ๋อยา
เก่า
อ๋อ
หมักครับผม
แล้วนั้นอ่ะ
อันนี้ราคาสูตรไหนคะเนี่ย
โอเค
อ่า
สูตร อันนี้สูตรโนยูเรีย
โนยูเรียเดี๋ยวพี่แคทจะผลิตมาขายอยู่รุ่นนี้
ใช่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 
อืมให้เกษตรกรเอามาลองใช้ในฟาร์มตัวเองก่อนครับนี่
โนยูเรีย
โนยูเรีย
เป็นลูกลุงเพชร
อืมสวยสาวน้อยสวยมากตัวนี้ แม่ตัวไหนพี่แม่ตัวนี้
แม่ตัวนี้อยู่กับน้องที่สว่างอารมณ์ครับเป็นสายอุทัย
อ๋อแม่สายอุทัย
แม่เขาก็จะเป็น แม่ตัวนี้จะเป็น ลูกของ บัวตอง
อ๋อลูกบัวตอง
แม่เขานะแม่ตัวนี้จะเป็นลูกของบัวตองบัวตองที่ค่าตัว
โอ้โห บัวตองก็ควายยักษ์
ค่าตัวสองล้านสี่ที่อยู่กับเชตอเขาใหญ่
บัวตองก็แชมป์งานชาติเนาะปีล่าสุดเลยบัวตองอ่ะ
ใช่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 
เป็นสายลูกเพชรอุดรกับสายอุทัย
<laughs>
เอ๊ะ
ถอย
อันนี้หลานแม่บัวตอง
ครับ
เป็นลูก ลุงเพชร
ใช่ครับเป็นลูกลุงเพชร
โอ้โห
เป็นลูกลุงเพชรตัวนี้ก็ลูกลุงเพชร
ตอนฟังราคาแรกคู่ละห้าคู่ละล้านเนี่ยผมว่าแพงแต่ว่าฟังสายเลือดแล้วผมว่า ไม่ได้มันได้มันถูกจังเลย
น่าเก็บเนาะค่ะ
โอ
ตัวนี้ก็
้ สวยมากเนื้อหนัง
ตัวนี้จะสูตรพิเศษ
เบอร์ยาว
ตัวหนึ่งสูตรพิเศษ ตัวนี้ ตัวนี้มาจากลาดยาว
ตัวนี้ตัวนี้ลาดยาวสายลาดยาวพี่กับพ่อลุงเพชรเนาะ
ครับแม่เขาสายลาดยาวกับลุงเพชร
อนาคตมีแต่ตัวนี้ประมาณหกเจ็ดเจ็ดเดือนมั้งเจ็ดเจ็ดเดือน
เอาไว้เป็นแม่พันธุ์
แต่ละตัวความสูงแข้งขาครับลุงเพชรมาแล้ว
เอาไว้เป็นแม่พันธุ์เอาไว้เป็นแม่พันธุ์
เอาไว้ ได้สายใหญ่แล้วก็ใส่สายหล่อเข้าไป
ไว้เป็น ไว้เป็นแม่พันธุ์ไว้ใส่ กับทองเอก หรือจะใส่กับผาแต้ม ไว้ปรับไป
ปรับ
พัฒนาจินตามจินตนาการ
<laughs> สวยไม่สวยก็คอยดูกันนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ารุ่นนี้ซื้อตอนนี้แต่ว่าอนาคตจะซื้อไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เราอาจจะซื้อไม่ได้ตัวละห้าแสนนะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ดิโอ้ของของ เอาจากข้อลุงติ๊กข้อลุงกำนันนี่โอ้เนาะราคาตอนนี้
ราคา
ถือว่าเป็น
แต่
limited edition เลย
ครับอย่างนี้คือถ้าต่อไปอนาคตเป็นแม่พันธุ์ จะดีหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยนะ
โอ้ดีแน่นอนพี่
เราจะดีหรือเปล่าไม่รู้คือแต่น้อยคือเราซื้อไม่ได้แน่นอนตัวละห้าแสน
ครับ แต่สามตัวนี้นี่เก็บเข้าเซฟไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยเก็บเก็บเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ในอนาคตถ้าเรายังเลี้ยงอยู่นะ
ไม่ไม่ ครับ
ก็ยังยังยังต้องเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
อื
สายพวกนี้
มสายลุงเพชรลุงเพชรแท้ๆที่เราสืบประวัติได้นะพี่เนาะตรงนี้
ครับ อืม
ของแท้นะครับสามตัว
สามตัวครับ
เหมือนฝูงอะไรนะถ้าเป็นคนเลี้ยงปลาก็เหมือนฝูงปลาคาร์ฟเอาปล่อยไว้รวมกันในอ่าง
ปล่อยทิ้งลืมลืม
<laughs> ปล่อยทิ้งลืมๆ
ลืมลืมไว้ก่อน ลืมลืมไว้ก่อนเราเรายังทิ้งลืมลืมไว้
ทิ้งลืมๆไว้เดี๋ยวก็โต ปีสองปีเข้ามาดูกัน
ล้าน ล้านห้าไหมล้านเท่าไหร่คะนี่สามตัวนี้ประมาณ
แต่ล้านประมาณล้านห้าพี่นะสามตัวนี้นะ
ครับ
นี่ล้านห้าครับสามตัว
ท่านผู้ชมดูนะคะ ควายสามตัวล้านห้า
อืม
เป็นยังไงบ้างนะคะ
ลูกควายตัวนี้สูงพิเศษ
ลูกควาย
ตัวนี้ก็อาจจะเป็นโครงสร้างหน่อย
ตัวนี้สูงพิเศษสวย
พอแม่เขาเบอร์ใหญ่นะตัวนี้แม่เขาเบอร์ใหญ่ๆเลย
เขาออกมาใหญ่ยาวแล้วพี่นะยังหลวมหลวมๆอยู่
ครับ มันมันจะหลวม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 
หลวมอยู่โครงสร้างกระดูกขา นะครับ
ตัวนี้เนื้อหนังเต็มหน่อยเพราะว่าเขามีเชื้อเพชรอุดร
ครับ
ถูกต้องครับนี่มีสายเพชรอุดร
ตัวนี้ยาวสายเพชรอุดรยาวเนื้อหนัง แต่ว่าอันนี้อุทัยร้อยนะครับ
ครับ
จะโค้งๆหน่อยนะจะหลวมๆเดี๋ยวก็โตครับอุทัยต้องดูตอนสองปีสามปี
จะ สไตล์นี้เลย
แต่ว่าถ้าจะให้สวยผิดหูผิดตาตั้งแต่น้ำนมมันก็ต้องเพชรอุดร
อืม
แต่สวยจริงตัวนี้ ยาวสวยเลย
แม่พันธุ์ก็มีไม่กี่แม่มีสายอุทัย
ครับอ่ะไปดู
ไปดูแม่บล็อก
แม่บล็อกเหรอมีมีไม่กี่แม่แม่
<laughs> ไม่มีพ่อ
ไอไปดูแม่สายของเอามาจากบ้านลุงติ๊กอะพี่
บางติ๊กเหรอครับ
อ่าบ้านลุงติ๊กครับ
โอเค ได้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 
เห็นว่าพี่สมเกียรตินี่เหมือนคอกลุงติ๊กสอง